สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะจ๊ะกับช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวง มาดูหน่อยว่าภายใน 48 ชั่วโมงนี้ของคุณเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง คุณจะได้ทำอะไรบ้างภายใน 48 ชั่วโมงนี้ของคุณนะจ๊ะ เช่นเดิมเป็น Random นะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะตรงเป็นบางเรื่องราวบางเหตุการณ์ บางพลังงานของบางคนเท่านั้นนะ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะ แอดไลน์ ID ตรงนี้มา TRAIYA 369 ในการตรวจเช็คและดูดวงส่วนตัวนะคะภายใน 48 ชั่วโมงนี้ของคุณนะมีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เป็น Random พลังงานโดยรวมนะ อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปคลื่นพลังงานแห่งความโชคดีคลื่นพลังงานบวกของช่องเรา ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงสัญชาตญาณเซนส์ความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบด้วยนะคะ พลังงานใบแรกเนี่ยเป็นพลังงานตัวตนของคุณนะ ถ้าพลังงานตรงไปต่อพลังงานไม่ตรงก็ไปต่อหรือไม่ไปต่อก็ได้นะ ขอ10ใบแรกก่อนนะ มาดูกันหน่อยซิว่าภายใน 48 ชั่วโมงนี้ของคุณเนี่ย มีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ 48 ชั่วโมงนี้ของคุณมีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย และพลังงานของคุณในช่วงนี้ก็คือ โอ้โห 6 ถ้วย ใครบางคนคิดถึงแฟนเก่า บางคนกำลังนั่งคิดถึงแฟนเก่า บางคนกำลังนั่งคิดถึงเพื่อนเก่า บางคนกำลังนั่งคิดถึงความสุขในอดีต บางคนกำลัง นั่งแบบ บางคนก็ กำลังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆวันๆเนาะความแบบความหลังอะไรอย่างนี้ 6 ถ้วย 6 ถ้วย บางคนก็เหมือนกับว่า ได้อะไรที่ชื่นใจได้อะไรที่พอใจมาแล้วหรือบางคนกำลังจะได้นะ บางคนกำลังจะได้ บางคนก็กำลังแบบได้เจอแฟนเก่า ได้เจอเพื่อนเก่า ได้เจอแบบไปในที่เก่าๆเดิมๆนะไปแบบพลังงานที่คุ้นเคยอะไรอย่างนี้ก็ได้ สักอย่างหนึ่งอย่างใดอะ6ถ้วยพลังงานดีนะ ความสุข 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 48 ชั่วโมงนี้ราชินีดาบ ภายใน 48 ชั่วโมงคุณจะมีความมั่นใจ คุณจะมีความมั่นใจ คุณจะมีเรื่องที่ตัดสินใจได้ ภายใน 48 ชั่วโมง คุณจะผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคไปได้ ภายใน 48 ชั่วโมง คุณจะชนะกับปัญหาหรือเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ ภายใน 48 ชั่วโมง คุณอาจจะชัดเจนมากขึ้น หรือภายใน 48 ชั่วโมง จะมีคนมา สารภาพรักแล้วให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ หรือคุณกำลังอยากได้ความชัดเจนจากอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ภายใน 48 ชั่วโมงนี้ โอ Strength คุณจะ ควบคุม control นะไม่ว่าจะเจออะไรนะคุณจะควบคุม control ได้นะสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเหน็ดเหนื่อยหรือว่าที่มันเป็นปัญหาเป็นประเด็นอะไรต่างๆ คุณจะสามารถควบคุมจัดการบริหารจัดการ control มันได้นะภายใน 48 ชั่วโมง เนาะไพ่ Strength เนาะคุณจะเข้มแข็งขึ้น คุณจะมั่นใจมากขึ้น คุณจะดูโดดเด่นมากขึ้น คุณจะดูมีสง่าราศีมากขึ้น ภายใน 48 ชั่วโมงนี้ คุณจะ ข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคหรือว่าบริหารจัดการควบคุมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้ดีนะ ภายใน 48 ชั่วโมงนี้เนี่ยใครที่ยุ่งยากยุ่งเหยิงมีงานที่ต้องทำมีภาระที่ต้องรับผิดชอบ หรือว่าใครที่ มีอะไรที่ต้องเคลียร์ภายใน 48 ชั่วโมงเนี้ยรู้สึกว่าคุณจะปิดดีลงานใหญ่ได้ คุณจะเคลียร์โปรเจกต์นี้ได้ภายใน 48 ชั่วโมงนี้ คุณปัญหาที่เข้ามาหรือว่าอะไรที่มันแบบงานเยอะๆที่เข้ามาหรืออะไรที่มันถาถมมาคุณจะเอาอยู่นะ ภายใน 48 ชั่วโมงนี้ดูเหมือนว่าคุณจะเอาอยู่ คุณจะบริหารจัดการได้ คุณจะแก้ไขมันได้นะ ภายใน 48 ชั่วโมงนี้ โอ้ ภายใน 48 ชั่วโมงนี้ มองเห็นพลังงานของใครบางคนภายใน 48 ชั่วโมงนี้ยุ่งมาก ยุ่งมาก ยุ่งกับงานที่เยอะ ยุ่งกับออเดอร์ที่เยอะ ยุ่งกับ หรือจะได้ดีลงานใหม่ เป็นงานชิ้นใหญ่ เป็นงานใหญ่เลยนะ ภายใน 48 ชั่วโมง หรือบางคนก็ได้ปิดดีล ปิดโปรเจกต์นี้ได้ ปิด job นี้ได้ งานนี้ได้ ปิดงานได้เลย ภายใน 48 ชั่วโมงนี้ ภายใน 48 ชั่วโมงนี้เป็น 2 ถ้วย ภายใน 48 ชั่วโมงนี้ มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ที่ใครบางคนจะมาสารภาพรักบางคนนะ บางคนที่โสดอยู่มีโอกาสที่แฟนจะมาหา ที่แฟนจะมาชัดเจนมากขึ้น แฟนจะมาสารภาพรัก หรือว่าแฟนจะมาแบบให้ความชัดเจนกับสถานะของคุณมากขึ้นนะ ภายใน 48 ชั่วโมงนี้ ใครจะไปตกลงพูดคุยเจรจาอะไรดีนะ 48 ชั่วโมงนะ 2 ถ้วย 2 ถ้วยคือกัลยาณมิตรแฟนคนรักคู่รักหรือผู้คนนะ ภายใน 48 ชั่วโมงนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดี หรือภายใน 48 ชั่วโมงนี้มันจะมีความสุขอะไรที่จะเข้ามานะ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขนะ หรือภายใน 48 ชั่วโมงนี้คุณอาจจะได้รับงานใหญ่ จากคนที่โยนงานมาให้ จากคนที่ป้อนงานมาให้ จากคนที่เขาดีลงานมาให้คุณก็ได้นะ เป็นงานชิ้นใหญ่ เป็นงานแบบงานใหญ่เลยนะ ภายในคือได้จาก เพื่อนโยนงานมาให้แฟนโยนงานมาให้หรือว่า พวกกันอะไรอย่างเงี้ยโยนงานมาให้ก็ได้นะโอ้เนาะภายใน48ชั่วโมงนี้ ไพ่เด็กถือไม้ภายใน48ชั่วโมงนี้จะมีสิ่งที่ อะไรดีๆเกิดขึ้นนะถ้าเป็นเรื่องงานก็คือมันจะดีขึ้นมันจะเติบโตหรือว่าภายใน48ชั่วโมงคุณอาจจะได้รับข่าวดีเรื่องงานนั่นแหละนะหรือภายใน48ชั่วโมงนี้ คุณอาจจะได้มีแฟนคนมาสารภาพรักแล้วแบบเขาอยากจะพัฒนา ความรักกับคุณให้มันเติบโตขึ้นให้มันดีขึ้นให้มันชัดเจนขึ้นภายใน48ชั่วโมงนี้มีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกไพ่6ดาบเห็นไหมตอนที่สับอะถ้าใครดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยตอนที่สับแล้วเขาแอบล่วงลงมาปุ๊บ1ใบแล้วเราก็หงายมาให้ดูแล้วก็ไปใส่ในกองใหม่แล้วก็สับใหม่เราเพราะมันยังไม่เสร็จไงยังไม่ถึงเวลาทีเนี้ยเขาอยากจะออกไง6ดาบเห็นไหม6ดาบภายใน48ชั่วโมงเนี่ย มันเป็นพลังงานของ การเดินทางมันเป็นพลังงานของน้ำเรือทะเลแม่น้ำ ภายใน48ชั่วโมงบางคนจะได้เดินทางภายใน48ชั่วโมงนี้ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์หรืออะไรที่มันคลุมเครือที่มันไม่ชัดเจนหรือว่าอยู่ในสถานการณ์อะไรที่มันต้องจัดการต้องแก้ไขหรืออะไรต่างๆอ่ะมันจะผ่านไปได้มันจะผ่านไปได้นะภายใน48ชั่วโมงนี้มันดูเหมือนว่าพลังงานที่อะไรที่คุณรอคอยมานานเนี่ยคุณกำลังจะได้รับ นะได้รับข่าวดีหรือว่ามันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีภายใน48ชั่วโมงนี้หลายๆคนได้เดินทางนะเดินทางไปแบบ ไปเที่ยวก็ได้หรือว่าเดินทางไปอะไรก็ได้นะคือการเดินทางเกิดขึ้นภายใน48ชั่วโมงนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือภายใน48ชั่วโมงนี้คนที่เคยห่างไกลไปจากคุณเป็นคนที่คุณคิดถึงเขาอยู่เขาอาจจะติดต่อหรือเดินทางมาหาคุณก็ได้นะภายใน48ชั่วโมงนี้ไพ่10ดาบ ภายใน48ชั่วโมงนี้เนี่ยใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ นะเอาเรื่องสุขภาพก่อนภายใน48ชั่วโมงใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพน่าจะดีขึ้นหรือว่าน่าจะเจอหมอดีหรือว่าน่าจะเจอช่องทางอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบดีขึ้นหรือภายใน48ชั่วโมงเนี่ย คือมันเป็นการสิ้นสุดปัญหาและสิ้นสุดวิบากกรรมหรือว่าสิ้นสุดเรื่องที่มันแบบไม่ดีแหละนะ10ดาบคือดาบที่ไม่ดีนะ10ดาบคือแบบพลังงานที่ไม่ดี toxic หรือว่า10ดาบคือปัญหาคืออุปสรรคนะหรืออะไรต่างๆที่มันเข้ามาเป็นประเดประดังที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยมันแบบเหมือนดวงไม่ดีเลยเหมือนเจอแต่แบบสิ่งนี้คนนี้เจอแต่เรื่องแบบนี้เจอแต่เหตุการณ์แบบนี้เจออะไรแต่อะไรที่มันแบบไม่โอเคเลยภายใน48ชั่วโมงเห็นไหม มันคือสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างคลี่คลายหรือว่าปัญหาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะคลี่คลายอาจจะเกิดจากเนี่ยพละกำลังหรือว่าความเด็ดเดี่ยวของคุณความมั่นใจของคุณหรือว่าความเข้มแข็งของคุณหรือว่าการตัดสินใจของคุณด้วยนะโอ้ภายใน48ชั่วโมงนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกภายใน48ชั่วโมงนี้ไพ่ The Lover พูดถึงเรื่องความรักเด่นสุดเลยนะ มาตั้งแต่เด่นตั้งแต่6ถ้วยแล้วก็ไพ่2ถ้วยแล้วก็มา The Lover ภายใน48ชั่วโมง บางคนจะได้คุยกับแฟนเก่าเจอแฟนเก่านะหรือได้นัดเคลียร์กับแฟนเก่าหรือว่าแฟนเก่ากลับมาขอคืนดีขอโอกาสกับคุณก็ได้ภายใน48ชั่วโมงนะถ้าใครไม่มีแฟนเก่านะ เป็นพลังงานที่คุณจะได้เจอคนคนหนึ่ง มันเป็นแบบการเดินทางมันเกิดจากการเดินทางนะมันเกิดจากการเดินทางไปไหนสักที่สักแห่งสักอะไรเดินทางอะไรก็ช่างนะเกี่ยวกับการเดินทางแล้วคุณจะได้เจอคนหนึ่งแล้วคุณจะรู้สึกถูกชะตาถูกใจหรือว่าเขาจะรู้สึกถูกชะตากับคุณรู้สึกแบบ นะปิ๊งปังกันได้ภายใน48ชั่วโมงนะหรือใครที่มีแฟนอยู่แล้วแล้วก่อนหน้านี้มีปัญหากันไม่เข้าใจกันหรือว่าห่างกันสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยภายใน48ชั่วโมงเนี้ยอาจจะ เคลียร์กันได้นะอาจจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นหรือใครที่โสดภายใน48ชั่วโมงนี้มีความรู้สึกว่าคุณจะเจอนั่นแหละเจอคนถูกใจหรือว่ามีคนเจอคุณแล้วถูกใจคุณรักคุณชอบคุณอะไรประมาณนี้ภายใน48ชั่วโมงนี้10ถ้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเป็นไพ่ขึ้นมาครอบครัวแน่นอนไพ่คู่รักคนรักแน่นอนภายใน48ชั่วโมงเนี้ย ใครที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเคยเป็นสามีภรรยากันแล้วแล้วมีปัญหากันมีประเด็นกันไม่เข้าใจกันผิดใจกันภายใน48ชั่วโมงมีโอกาสดีกันรักกันนะเคลียร์กันภายใน48ชั่วโมงนี้มันเป็นเวลาของความสุขนะ10ถ้วย10ถ้วยคือความสุขความสมหวังนะ10ถ้วย The Lover แล้วก็เห็นตรงนี้เป็น2ถ้วยด้วยภายใน48ชั่วโมงเนี้ยมันเป็นพลังงานของการสารภาพรักมันเป็นพลังงานของการบอกรักมันเป็นพลังงานของคนที่จะได้เจอความรักภายใน48ชั่วโมงนี้มันเป็นพลังงานของคนที่จะมีความสุขอะของคนที่กำลังจะสมหวังในเรื่องความรักนะของคนที่จะได้ข่าวดีเรื่องความรักด้วยก็ได้นะภายใน48ชั่วโมงนี้ ภายใน48ชั่วโมงนี้มีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกโอเป็น The Emperor ภายใน48ชั่วโมงนี้บางคนจะได้รับข่าวดี ถ้าเกิดเป็นเรื่องความรักก็คือเลื่อนสถานะขึ้นชัดเจนขึ้นมั่นคงขึ้นนะถ้าเป็นเรื่องงานมีโอกาสได้รับข่าวดีที่มั่นคงมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ เขาจะ support เขาจะหนุนและเขาจะผลักดันคุณและภายใน 48 ชั่วโมงนี้ หรือภายใน 48 ชั่วโมงนี้ คุณอาจจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือจะได้ไปพูดคุยกับเจ้านายกับหัวหน้า หรือว่ามีหัวหน้ามาหามีเจ้านายมาหาอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะ มันเป็นเรื่องการงานเป็นข่าวดีทางการงาน หรือภายใน 48 ชั่วโมงนี้ ใครบางคนอาจจะได้เดินทางไปหาคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะ นะ หรือว่าคุณตาคุณปู่ คุณตาอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นผู้ชายที่เป็นคนอายุมากที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือไม่งั้นก็เจ้านายหัวหน้า ผู้บังคับบัญชาอะไรอย่างนี้นะ The Emperor นะ ผู้มียศมีตำแหน่งหรือว่าภายใน 48 ชั่วโมงนี้ คุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพวกเรื่องราชการระบบราชการนะ หรือถ้าไม่เกี่ยวกับราชการก็ต่างประเทศไปเลยนะก็ได้นะ ซึ่งมันเป็นพลังงานของสิ่งที่ดีนะ ความมั่นคงเกิดขึ้นภายใน 48 ชั่วโมงเห็นไหม พลังงาน The Emperor เป็นพลังงานของความแตกต่างเป็นพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้บังคับบัญชาหัวหน้างาน หรือว่าเกี่ยวข้องกับราชการ หรือว่าเกี่ยวข้องกับต่างประเทศใหญ่ๆโตๆหน่อยนะ ผู้มีตำแหน่งผู้มีอำนาจบารมี หรือภายใน 24 ชั่วโมง คุณอาจจะได้รับข่าวดี เรื่องการงานมีโอกาสบรรจุงานมีโอกาสที่ เขาเรียกว่า เรียกตัวเข้าทำงานหรือว่าภายใน 24 ชั่วโมง คุณอาจจะได้รับข่าวดีประมาณว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ โอ้9เหรียญภายใน 24 ชั่วโมงนี้มันจะมีการ support การช่วยเหลือการผลักดันเรื่องการงานแล้วก็เรื่องการเงิน ภายใน 24 ชั่วโมง คุณอาจจะนะ คุณอาจจะบางคนนะบางคนจะได้เงินเยอะมาก ได้เงินจากการ support การช่วยเหลือได้เงินจากอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเงิน9เหรียญภายใน 24 ชั่วโมง บางคนดวงพลิกเลย ดวงพลิกเลย 24 ชั่วโมงนี้รวยเลยก็มีนะ เป็นพลังงานที่ดี หรือภายใน 24 ชั่วโมงเหมือนที่พูดเอาไว้ คุณอาจจะได้นี่แหละ ได้งานใหญ่ ได้งานชิ้นใหญ่และเป็นงานชิ้นที่เงินเยอะชิ้นเนี้ยนะเขาอาจจะเสนอเงินมาให้คุณแบบหลักเยอะเลยอะนะ หลักเป็นแบบ6 หลัก 7 หลักอะไรอย่างนี้เลยก็ได้ แล้วคือมันจะแบบได้นะ ประมาณนี้ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ 2 ดาบ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้คุณอาจจะต้องตัดสินใจเห็นไหม ภาย24 ชั่วโมงมันจะมีเรื่องให้ตัดสินใจ หรือต้องเลือก หรือตัดสินใจนะ2 ดาบ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้คนที่ไม่คุยกัน ที่บล็อกกันไปหรือว่า ไม่พูดกันหรือไม่ได้คุยกันไม่ได้เจอกันนานแล้วจะติดต่อมาก็ได้ด้วยนะภายใน 24 ชั่วโมงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ใครบางคนที่ดูคลิปนี้บางพลังงานต้องตัดสินใจกับเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างนะอาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ คุณจะได้ทำอะไรมีอะไรอีก judgment โอ้เรื่องความรักว่ะความรักเด่นนะ ความรักเด่นเลยนะภายใน 24 ชั่วโมงเนี้ยมันจะมี บางคนน่ะที่ดูคลิปเนี้ยฉันเห็นว่าบางคนจะได้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องความรักสำหรับใครที่ ประมาณว่าสมมตินะสมมติถ้ามีคนกับพลังงานเก่าๆแฟนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขามาขอโอกาสหรือมาเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องได้ตัดสินใจว่าจะดีกันหรือจะไม่ดีกันแล้วอะไรประมาณนี้ก็ได้นะภายใน 24 ชั่วโมงนี้ Judgment ดวงคุณเปิดนะภายใน 24 ชั่วโมงมันเด่นเรื่องความรักเลยเด่นที่สุดเลยลำดับหนึ่งเลยนะภายใน 24 ชั่วโมงคุณจะต้องเลือกระหว่าง ความรักหรือเงิน ก็ได้คุณจะต้องเลือกระหว่างคนถูกใจกับคนมีตังก็ได้นะยังไงเนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงมันจะมีอะไรที่ต้องเลือกและตัดสินใจไม่ใช่ 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมง48 ชั่วโมงนะโทษทีไม่ใช่ 24 ชั่วโมงเอา 48 ชั่วโมงภายใน 48 ชั่วโมงนี้ โอ้4ถ้วย แน่นอน แล้วก็มาด้วย8เหรียญ ดูเหมือนว่าภายใน 48 ชั่วโมงคุณอาจจะ ตัดสินใจเรื่องงาน เลือกงานหลายๆคนเลยตัดสินใจเลือกงานและเงินนะ48 ชั่วโมงเนี้ยเนาะ48 ชั่วโมงนี้คุณอาจจะได้ใช้พรสวรรค์เต็มที่ภายใน 48 ชั่วโมงนี้คุณอาจจะได้แบบแสดงความสามารถโชว์ศักยภาพได้เต็มที่ภายใน 48 ชั่วโมงนี้ อะไรที่คุณคิดอยู่อะไรที่คุณนึกอยู่ในหัวตอนเนี้ย เนี่ยมันจะเนี่ยใครที่ดูคลิปนี้หลายๆคนเลยมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจมีเรื่องต้องคิดอยู่ตอนเนี้ยเนี่ยจะเอายังไงดีอะไรประมาณเนี้ยเห็นใช่ไหมใช่ไหมคนที่ดูคลิปนี้อยู่ตอนเนี้ย ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะเนี่ยมันคือคุณต้องเลือกและตัดสินใจถ้ามาถาม คือมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะมันเป็นดวงโดยรวมอะนะคุณจะเอาไปตัดสินใจไม่ได้มันอยู่ที่วิจารณญาณของคุณด้วยนะถ้าเกิดเป็นเรื่องงานภายใน 24 ชั่วโมงแน่นอนคุณจะมีงานเยอะ หลายๆคนจะได้งานที่แบบงานใหญ่อะนะได้ดีลกับงานใหญ่แล้วแบบเป็นงานที่เหมือนกับว่า เงินเยอะนะเงินเยอะนะ มันเกี่ยวข้องกับ คนใหญ่คนโตเกี่ยวข้องกับคนมีตำแหน่งอะ เนี่ย คุณจะได้ดีลกับตรงนี้แล้ว มันจะนำมาซึ่ง ซึ่งอะไรอ่ะซึ่งจะทำให้คุณน่ะได้แสดงความสามารถโชว์ศักยภาพแล้วก็มันจะทำให้คุณได้เงินเยอะ8เหรียญเห็นไหม8เหรียญ9เหรียญมันจะทำให้ฐานะคุณดีขึ้นหรือคุณอาจจะได้เงินก้อนก้อนหนึ่งมาเพื่อลงทุนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละนะคือมันมีการตัดสินใจเกิดขึ้นมันมีการเลือกเกิดขึ้นภายใน48ชั่วโมงนี้ของคุณนะบางคนหลายๆคนเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์หลายๆคนเกี่ยวกับเรื่องการงานนะภายใน48ชั่วโมงเนี้ยมันจะมีพวกเนี้ยเกิดขึ้นกับคุณนะคะโอเคประมาณนี้นะนี่คือเหตุการณ์หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน48ชั่วโมงนี้นะคะอ่ะขอให้โชคดีนะขอให้มีความสุขขอให้สมหวังนะสิ่งใดที่มันเป็นปัญหาสิ่งใดที่มันเป็นอุปสรรคก็ขอให้หมดขอให้คลี่คลายไปสิ่งใดที่มันเป็นความโชคดีสิ่งใดที่มันเป็นความเจริญรุ่งเรืองก็ขอให้เข้ามานะคะโอเคค่ะขอให้โชคดีนะสวัสดีค่ะ